อยู่ของลุงรัก
เจอกันอีกคลิปครับพี่น้อง
ของลุงนี่เก้า เก้าไร่ของคนรวมก็สิบเก้าไร่ตอนยังไม่เสร็จนะตอนนี้แล้วก็ของเราอีกเก้าไร่รวมกับของนั้นไง
ก็ลงไป
อ้าวแปลว่านี่ก็เริ่มเก็บงานแล้วเนี่ย
เก็บของ
ก็ของลุงไหวอีกอะ ประมาณแปดไร่
นั่นนั่นแหละรวมแล้ว
ของลุงเรียบอีก
ต้องเรียกหนึ่งไร่
ลุงเรียบนิดแล้ว
แถวนี้ก็ประมาณห้าสิบไร่
ของลุงไหวแปดไร่
แปดไร่ก็ประมาณ
เก้า
ก็อัน
ไอ้ประมาณสี่สิบไร่อะ
ไป
อ๋อ
อืม
ห้าสิบไร่
แล้วหมดหมดที่นี่จะ
หก
ไปที่ไหนไหมครับ
ยังไม่รู้เลย
ยังไม่รู้เลย
จอดแล้ว
จอดแล้ว จอดรู้จะจอดแล้ว
จอดไวแท้ จอดไวแท้
นี่ของลุงอยู่บ้านปลือไม่รู้เกี่ยวยัง
นี่เลยแต่ของเออเห็นแกพูดเหมือนกันอ่ะเพราะว่าเราเก็บข้าวก่อน
ไม่รู้กี่ไร่คนนี้
อืม
ถ้ามีไปเกี่ยวเกี่ยว
ถามโอปอโอปอไม่ไม่รู้เลยนะคือ
แต่โอปอบอกว่า ยังไม่ทันเกี่ยวเลย
อืม
ว่าน้ำยังเยอะอยู่
บอกบ้านปลือนะ
ตรงนั้นนานาใหญ่นี่ตรงนี้ละอ้อละอ้อ
อ๋อ
นาแกสองนาเอง
นี่นะ
อืม
อืมเกี่ยวสองนา
ไอ้มันเป็นนาใหญ่
อยู่ได้เลยเลย
นาใหญ่เลยแกแต่ก่อนเราเกี่ยวกี่ไร่นะที่ดู
เลย
มันเยอะอยู่เลยสิบหกไร่หรือเปล่า
ถามถามโอปอโอปอโอปอไม่รู้เท่าไหร่
อืม
ถ้าฝั่งนี้ยี่สิบนะ
แต่แต่ทุกวันนี้ก็เอาตอออกหมดแล้วแกบอก
อืม
ไม่เหมือนแต่ก่อน
ร้อนร้อนร้อน
แต่ก่อนตอเยอะป่ะ
แต่ก่อนมันไม่มีแมคโครเนาะ ตั้งแต่สิบปีที่แล้ววะอันนั้นพลาดไม่ได้โป๊ะเลย
ซื้อมาแล้ว
อะยัง
พ่อผมซื้อมานี่ดีเลย์ไฟนะ
อ๋อ
ไอ้สิบสองโวลต์ไม่ใช่นะที่ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่
นี่สี
ยี่สิบสี่
ก็ดูเลย
อ่ะหมดแล้ว
แป๊บมันเอาให้
เอาอีกหนึ่ง
ยี่สิบสี่ครับ
อยู่ถ้าถ้าใครพวกพวกใดพวกอะไรพวกนี้ไปตรงทางโค้งสี่แยก ไอ้สี่แยกเลี่ยงเมืองน่ะ
สี่แยกเลี่ยงเมือง
อืม
อ๋อยี่สิบสี่แล้วก็ติ๊กไว้ยี่สิบสี่
อืมเพราะไอ้ตรงนั้นมันเป็นร้านใด ที่ในที่ที่ว่ารู้จักกันดี
อ๋อ
ทำทำดีนะ
ครับ
แล้วถ้าออกนอกสถานที่อะไรก็ นั่นแหละออกมาได้เลยถ้าโทรไปบอกเขา
เอาตัวนี้ก็คือฟิลป่ะใช่ไหมดีเลย์
ไอ้ดีเลยไอ้ที่ว่ามันกระพริบซ้ายพริบขวาน่ะ
ดีเลย
อ๋อ
ดีเลยดีเลย
นี่จะมาใส่เทเลอร์ป่ะ
ไปเทเลอร์
โอ้ เทเลอร์จะได้ไฟแล้วคุณปู
ไม่มีตังค์ไม่มีตังค์เลยว่าหัวนั้นผมเห็นก็โพส
อันไหน
เขาโพสเขาโพสหาหัว
โอ้ดูอะไรเนี่ย
หมื่นห้าได้กันชนเลยแหลมเลย
บ่
สวยเลยอ่ะ
จัดไป แจ๋วเลยแหละเนาะ
ไม่มีตังค์ ตังค์แค่นี้นะพอเลย
โอ้ข้าวก็หมดไวเกินเนาะ
ทีนี้ ทีนี้หมดไว
สิบวันสิบห้าวัน ใช่ตั้งแต่วันที่ลงเกี่ยวอะ
นั่นแหละนั่นแหละ แล้วแล้วงานมันก็ไม่ได้ทุกวันด้วยมันก็ บางวันก็
เจอแต่ข้าวล้มพี่ก็เห็นในไทย
อืมมีแต่ข้าวล้มเลย
เจอข้าวล้มทั้งเนี่ยข้าวล้มตลอด
ปวดเดียว
หืม
เลยอะ
ปวดเดียว
ไปเยอะไปเยอะนอนไป
ห้องน้ำนี่ลูกนี่
ลม
เจอแต่ข้าวล้มโอ้โห
วันนั้นได้ข้าวตั้งอยู่ วันเสียได้ได้ลงบ่ายบ่ายโมงใช่ไหมเขียว บ่ายเนาะพอลุงหวานอ่ะ
อืม
นั่นได้อะไรยี่สิบห้าไร่
อืม
ลงบ่ายโมง
อืม
นั่น
ได้ยี่สิบห้าไร่
ยี่สิบห้าไร่
โอ้
บ่ายโมง
เขาตั้ง
ก็ตั้ง
โอ้
ลงนิดหน่อย
ถ้า
มุดป่าด้วย
ถ้านั้นก็
ชนต่อ
ชนตอด้วยวะ
ครับ ชนต่อด้วย
วะ
ครับ
<laughs> ยับเลย
ต่อเลยกัน
เกี่ยวถึง หนึ่งทุ่มสองทุ่มประมาณนี้หนึ่งทุ่มสองทุ่ม
นะ
เกี่ยวถึงสองทุ่มหรอ หนึ่งทุ่มอย่างเนี้ยหกโมง
อืม
อืม
หกโมงหกโมงนิดๆเองแกบอกว่ามืด
แต่ส่วนมากก็มีแต่ออกสายนะ
ออกสาย
เวลาพี่มาถ่ายก็ถ่ายทันตลอดนะ
น่ะออกสาย
เจ้าไอ้ข้างในคือมันที่มาไทยบ่
หน้าบัด
อ่าปากกาแสดงนี่ปากกาปากการั่วบ่
อากาศตะบงอะ
น้อย
มันเด่นมันเคยบันเติมมือเขานะ
ไอ้คอนพวกอมนุกมาตามรถไงเนาะก็ก็ถ้า จะมือเตปีไปไงดีก็ถ้า
บ่
ก็ถ้าเรา
เอาหน้าแกมีที่นู่นนะ
หน้าแกทางโน้นยี่สิบ ยี่สิบไร่แล้วของน้องสาวแกอีก
หน้าแกเยอะเลย
สิบแปดไร่
อืม
แล้วตรงนู้นยังไม่มีใครเกี่ยวเลยแกว่าไม่มีรถไปเลย
ไปเก็บผัก
ก็เลยเราก็ไม่ยังไม่รู้เนาะ
พอเตอร์เหรออ๋อ
น้องลอยถ้าได้จะมือรถตัวกี่รถตัวตอนนี้กันมือ
อ๋อมันก็รั่ว
ก็ถ้าเจ็ดปีง่ายก็ต้องโมรวยไอ้เจ็ด
เปิดฟ้าสิ
ไม่เก็บได้สักห้าร้อยไร่ก็ยังดี
ไปจ้ะ
ยาเปิดฟ้าสิ
อาบอนตราเองมันเคยเติมเจ้าเหียน
หน่อย
เวียเวียเคยเวียเคยตกพลาดช่วงไอ้โค้งสุดท้ายจ้ะ แต่บอนตราเองเคย
นู้ติด
เมื่อปีที่แล้วปีที่แล้วถ้าถ้ามันไม่มีปัญหาตังได้เกือบสองแสน
เติมก็
อืม ปีที่แล้วเนาะแต่แต่ปีที่แล้วลมก็ไม่ค่อยมีนะ
ไปห้องโดนแต่ลม
แต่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 บ้านกะโลมันลมตลอดนะ เมื่อวานวันนั้นก็ติดกันทั้งวันแล้ว
ครับ
สองคัน ทักมาให้ไปถ่ายอยู่แต่ไม่ได้ไป
จมก็จมโพด
เอียมัน
เครื่องจะไปอยู่ไรเนาะจมน้ำตั้งหลายรอบเนาะ
อืม
มันมีไอ้ไอ้พวกไอ้ส่วนมากนะถ้ามันไปตรงไหนที่ว่า เราชำนาญเราชำนาญพื้นที่เราเคยไปมันก็โอเคเลย
ครับ ครับ
มันก็ เราเกี่ยวได้วันละยี่สิบไร่ยี่สิบไร่มันก็ยัง มันยังมีเงินเหลือนะแต่ถ้าไปตรงไหนที่มันได้เยอะจริงแต่มันติดลมสองสามวันนี่ก็จบเลย
ครับถูๆไทยๆไป <laughs> ไม่ไหว
แต่มันลงแต่ที่นู่น ไม่มีใครแย่งงานหรอกว่ามันลงเป็นพื้นเลย
<laughs> อืม
โอ้มันมันเยอะวันหนึ่งก็ยืนพื้นวันละสี่สิบไร่
วันหนึ่งอะ
ครับสี่สิบไร่
แต่ปีนี้ไม่ไปดูอีกอะ
<coughs> หมดแล้วใช่ไหม
ไม่รู้อะดิ
เสียงไหม
เห็นเจตนั้นบ้านกระโลงแกบอกว่า ไม่มีรถใหญ่ลงเลย
บอก
ไม่ไหว
โอ้แต่ปีนี้ <laughs> ลมจริงแหละจมจริงแหละ
จม มีแต่รถคูโบต้ายังไงท้องแกบอกงั้นนะ
อืม <laughs>
โหดเกิน
ปีนี้พี่เป๊ะกินเรียบเลยนะพี่เป๊ะเนี่ย คูต้าเนี่ย
ต้องทำต้องทำคันเล็กๆไปสักคัน
สวายซออยู่เยอะนะพี่น้องอืมพี่น้องวันนี้พูดกันยังไม่ได้เกี่ยวเลยนะ
ใช่ ที่จมนี่พี่
แต่จมนาแถวนั้นอะอืม
จมเนาะ
จะสบายสอจมหมดเลย
มัน นั่นนะ
ครับซอยซอชุมแสงอ่ะ
น้อย
ครับ
พี่น้อง
รับปลาปลาทะเลใช่ไหม
แต่
พวก
แต่นู้ประมาณมาที่นู้
หน่อย
นับเลย
คงอมกีปรับทาว่าอะไรสรอมตุบันจรนัติกเลยท่า
รถหน้าบาน
นอกเป็นเวียนอะไรจ๊ะแต่ยังว่าแหละนามันลมอ่ะ
แต่แต่บอบอฟังไอ้ ทางตรงทางไอ้สตึงโจรบาน
อ่าทางตัว
ก็เคยรถทมโจร
สวรรค์น้อยเขาเนาะ
เออ รถทมโจรแต่
อืม
รถทม
ผมจะลองต่อนี่ดูมันจะต่อติดไหม
แต่โม่ข้างไอ้ทางข้างเลอนี้
มันมาน
มาเลย
อันตราย
แต่ได้กี่มือมือเตา ที่ก็ได้ไอ้ตะโกดไม่กระเวียมจะลิ
อืม
เจ้าตะเกียนน้อยยังกระรึงแต่แน่นอนเป็นมาเตียวเทเลอ
เติงกรม
ถวยซอเลย
บาท
พอตากูตารถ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 เลยไงท้องปลุก
ปลุ้ง <laughs>
นอว่า ก็ไทยจะเตียงที่ตัด
อืม
แต่ว่ารถผมมายับเลยเนาะ
หยับ
ได้อยู่กันยังนาดิ
โอ้
ได้เวียไอ้ป่าบอลเกียไอ้เบียก็พอ คือว่าบางบางที่ถ้าเราไป ไปดูนี่ว่ามันเออมันงานมันเหลืออยู่อะไร ดูดูไปร้อยก็ไร่หรือไปลงที่เดียวมันก็พอคุ้มอย่างนั้นมันก็พอลุ้น
ครับ อืม
แต่ถ้าไปเดินเก็บว่าตรงนู้นห้าไร่หกไร่แปดไร่อย่างนี้ไม่น่าไปหรอก
<laughs>
ไม่คุ้มหรอก
อันนั้น
อืม
ไปไม่คุ้ม
ไปเกิดเส้นเดียวกันก็พอแต่คืออยู่
อืม
งั้นเราเก็บข้าวหนักปีที่แล้วก็ได้กี่ไร่ สามสิบได้ไหม
อ่าเก็บที่บ้านเราเก็บที่นั่นเราเลย
นั่นแหละ
ตกนะ ไม่ถ้าถ้าได้ลงไงก็ขอสักร้อยสองร้อยมันก็เนาะ
อืม โอ้ถ้าบอกมาเมียนเทเลอร์กับบ้านไหน
นะ ตอนนั้นไม่มีเทรลเลอร์อ่ะ
ก็ ขมาดังตัวเน่งไอ้โกนยี่มอยตัวเน่ง
ก็ได้อยู่
อืม
ขมาเตาโจทนอลในนากี่ไทยนาทำมารั่วขมาเลยในนาเลยขมาจับมือลังจับมือลังเคยมวยเตาขมา
<laughs> ไม่มีเทรลเลอร์เนาะ
ไอ้เมียนเทเลอร์
บาท
ก็กันเลยท่าองค์ก็โดยที่จะไอ้ชามร้อยก็รั่วเทเลอร์ว่าบ้านมันองค์ขมาไทย
บาท อืม ปีหน้า ปีหน้าต้องเช็ครถให้ไวกว่านี้หน่อยเนาะ ครับ
ก็ไอ้ก็เคย คือโยรถเซโมนะแต่ไหนก็โยโมรถก็รถก็คอรถตะบัด
อ๋อ
ได้สิบเจ็ดก็
จอเลย
ไอ้เกิดปากี
อืมได้รัวกาตุเย
หน่วยลูกาตุกเจริญก็ถ้าไปไปวัดป่าโอ้ยนูก็รัวตุงตุมัด
บาท
กาก็ทำมันออดเต้แต่ ไอ้ใครมันมันโมโจอะไรกีนะ
อืม
จะไทยจอย แล้วก็ก็ปากีนี่
บาท
ที่เป็นนิ่งที่นี่ว่าก็ถ้าไอ้คงจะเสรนะแต่ก็ถ้าวุมันกระเต
ไอ้แถวนั้นผมดูยังไง
อืม
ก็ปรับจอยเลย
อ๋อ B บวก E ลบแล้วก็ทางนี้ก็ไปหาสวิตช์
มันมีบอกด้วยป่ะ
ครับ B บวกดีนะผมว่า
ดี
อันนี้ไปเก็บมาจากเทเลอร์
<laughs>
แต่ตัวนี้ลังสามร้อยกว่าได้ไหม
นี่นะ ดีเลย
แต่ไอ้ตัวละร้อยกว่าก็มี ไอ้น้าแป๊บจะถามว่าเอาไหมลุงก็ว่าเอาไอ้ที่ดีแหละ
อืม
ผมก็ไม่ยายใช้หรอกไอ้ที่ไม่ดีเดี๋ยวก็ว่าผม
ครับ
แต่คนในบางคนเขาก็บอกว่าโอ้ไม่เอาหรอกเอาไอ้ถูกนี่แหละเดี๋ยวเสียก็มาใส่ใหม่แกบอกว่า
อืม
ลบไปนี่ก็ไปหาไฟเลี้ยวเลย
น้าแป๊บแกก็บอกตรงไง
แค่นี้เหรอ
ครับเดี๋ยวลองต่อดูไหม
อ่ะ จัดไป
เดี๋ยวจะลองใส่ดูนี่แหละจำข้างนอกดู
เนี่ย อ่ะ จัดไป
<laughs>
<laughs>
เราต้องทำให้เป็นทุกอย่าง
นั่นแหละ
ผมผมทำให้เป็นทุกอย่างนะจะทำแค่เอง
อืม ต้องทำเองให้ได้ทุกอย่าง
บอกเราพี่มันเอาหนังนี้เอง
อะไร
ไอ้โมยจากทุ่งกลาธงชัย ตอนนี้ย้ายไปเกี่ยวตรงเจเนียงน่ะ
อ๋อ อืม รถ
แกมาวันแรกนะจมเลย
บอ
จมตรงไอ้ ไอ้พวกพริกเนี่ย
อ๋อโคกพริก
อืม หมดไปเท่าไหร่สามพันบาท
โอ้ค่าลากเหรอ
จ้าง จ้างเขามาลาก
อืม
รถเกี่ยวด้วยกันนะ
ครับ
เขามาลากให้ หมดไปสามพันกว่า
สายไฟก็สุดยอดเกิน
โอ้ สายไฟ
ถ้าแบบนี้เลยสายไฟ
อย่างนี้แหละใช้งานก่อน
รถเกี่ยวก็แบบนี้แหละ
รถเกี่ยวกับแบบนี้บ่
นี่ผมลองต่อดูไม่ได้ดีเลยอะไรผมก็ไม่รู้จัก
<laughs>
มันเงียบเชียบเลย
โอ้อันนี้นี่ดีเลย์ไฟสูงไฟต่ำนี่นี่
จริงนะ
อืม
ผมก็ไม่รู้จักนะ แต่ก็พอได้ต่อเป็นอยู่ <laughs> ก็ไม่รู้จักไอ้ไหน
บ่
หน้าตาเหมือนกัน
<laughs> อ่ะคลิปนี้ก็
จะลองทดลองต่อดีกว่านะ
มาถามน้องครับว่าสรุปนี้
ไอ้รถไอ้ไอ้รถนั้น
จะไปเกี่ยวไหนต่อไหม
ไอ้รถนั้นไอ้เอ็นไปทำอะไรอยู่ที่ ไอ้กรุงกลึง
ไหนคันไหนเนาะครับ
ไอ้รถไอ้รถไอ้ ไทเซ้งน่ะไอ้ตัวใหม่น่ะที่วัดเทเลอร์เขาสวยๆน่ะ
อ๋อโบคู่นั่นนะ
นั่นแหละ
ลงกลึงที่ไหน
ตรงกลึงบุรีรัมย์นั่นน่ะ
บอก ไม่
อยู่ตรงไอ้ไอ้สี่ไอ้สามแยกไอ้ ไอ้อะไรบ้านอะไรบ้านพลวงตรงนี้นะ
อ๋อ
นั่นแหละ
อืมไม่รู้ดิ
ผมไปเอาเผานี่แหละ แล้วอีกคันหนึ่งก็รถใหม่เหมือนกันอ่ะ ก็ อยู่ตรงครึ่งนั้นนะเหมือนกันอ่ะ
บอกอะไรขาด
ไม่รู้มาจากไหนนั้น อันนั้นรู้สึกว่าจะ
น่าจะมีอะไรขาดเหมือนกันแหละ
เพชรเจริญหรือเปล่าว่าอะไรไม่รู้
อืม
เอ๊ะปีนี้มีแต่รถใหม่อะที่ว่าไม่ค่อยแข็งแรงนะ
ครับ
เยอะ พอไปเห็นแบบนั้นแล้วว่าเออรถเราก็ไม่ก็เหมือนเหมือนเขา
อ่ะ ครับเหมือนกันแหละ
อืม
<laughs> อ่ะเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มามาถามมาสรุปให้น้องสรุปว่าตกลงจะไปที่ไหนต่อไหมครับต้องรอดู
วันนี้มาช่วยเบรกข้าว
วันนี้มาช่วยแบกข้าว <laughs> เจอกันคลิปหน้าครับผมยังไงก็ช่วยฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยครับผมสวัสดีครับ